สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่รับชมคลิปและผู้ติดตามผมทุกคนนะครับ อ่า วันนี้ผมก็มีปิดตานะครับ อ่า ผมก็ไม่ทราบว่าปิดปิดตาของสำนักไหนนะครับ แต่ว่ามีความสวยงามแล้วก็เป็นเบ้าประกบนะครับ เป็นเบ้าประกบ อ่า ด้านข้างหูนะครับ เป็นตัวอุสองฝั่งนะครับ สองฝั่ง แล้วก็มีแขนมีมือนะครับ มาปิดที่หน้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็รูปทรงพิมพ์นี้ก็เป็นลักษณะสวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์ เป็นทรงของ อ่า นั่งปิดตานะครับ อ่า สวยนะครับ เนื้อสวย แล้วก็เป็นเนื้อ อ่า คล้ายๆกับ อ่า ออกจะเป็นเมฆสิทธิ์แล้วนะครับ แต่ไม่ ไม่เขียว ไม่ ไม่อะไรนะครับ แต่ว่าเป็นดำเงานะครับ อ่า เป็น เป็นการหล่อ เป็นการหล่อนะครับ แล้วก็แบบเบ้าประกบ ฝีมือการหล่อนะครับ อ่า น่าจะเป็นช่างจาก อ่า ช่างหลวงหรือว่าช่าง อ่า แถวบ้านช่างหล่อนะครับ เพราะว่าฝีมือแบบนี้ไม่ใช่ช่างชาวบ้านนะครับ แล้วก็รูปร่างพิมพ์ทรงนะครับ ผมใช้ให้เพื่อนๆได้เห็นชัดนะครับ ว่าการเข้า อ่า ประกบเบ้าเขาทำได้งดงามนะครับ วันนี้ผมก็เอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่ผมจะทำคลิปหลวงพ่อเงินยาวๆ วันนี้ผมก็มีโบนัสคลิปนี้นะครับ มาทำให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นปิดตานะครับ เป็นปิดตา ลักษณะที่ผม อ่า ชื่นชอบ อ่า องค์นี้นะก็คือคล้ายๆกับปิดตาหลวงพ่อแก้วเหมือนกันนะครับ ทรง ทรงลักษณะ อ่า เป็นปิดตามีมือมาประสานปิดที่หน้านะครับ แล้วก็ อ่า ตัวอุที่หูทั้งสองข้างนะครับ อ่า เป็นลักษณะเหมือนซาเบ้าเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ ดูนะครับ อ่า แล้วก็เป็นตัวอุลงมา ลักษณะเนื้อก็มีความเก่านะครับ เนื้อมีความเก่า มีการลงรักปิดทองด้านหน้าไว้นะครับ ก็หลุดร่อนไปบ้าง เนื้อเก่าจริงครับ เนื้อเก่าจริง แล้วก็ลักษณะเส้นสายของ อ่า สังฆาที่พาดนะครับ ตรงนี้ อ่า มีการเขียนลงอักขระไว้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นเหมือนตัวนะ แล้วก็หรือตัวอุนะครับ สองตัวนะครับ อ่า สองฝั่งนะครับ ลงลงไว้นะครับให้เพื่อนๆได้ดู ก็จะสะท้อนนิดนึงนะครับออองค์พระมีความมันเลื่อมนะครับแล้วก็ที่ก้นนะครับ ก็ <coughs> มีรอยตะไบแล้วก็จานนะครับ รอยตะไบก็มันเลื่อมนะครับ เนื้อเข้าใจว่าน่าจะเป็นเนื้อประเภท เมฆสิทธิ์หรืออะไรเงี้ยฮะแต่ดูผมหันให้ดูยันนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะหันผิดทิศนะครับไม่ทราบว่าตัวด้านไหนเป็นด้านบนนะครับ เงาแฟลชก็จะสะท้อนนะครับ ครับ น่าจะเป็นตัวพุทธนะครับพุทธ ดูด้านนี้นะครับน่าจะเป็นตัวพุทธ แล้วก็เป็นตัว อะไรนะมาดูไม่ชัดเหมือนกันนะครับมันสะท้อนนะครับ แล้วก็การวางแข้งนะครับคล้ายๆกับหลวงพ่อแก้วนะครับคล้ายๆกับหลวงพ่อแก้ว แล้วก็มีการบากตรงข้อเท้าซ้ายนี่เล็กน้อยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นสังฆาติห้อยลงมานะครับเส้นสังฆาติจากข้างบนนะครับ จะห้อยลงมานี่นะครับ ลอดผ่าน ขาด้านนี้นะครับขาขวาก็จะเหมือนจะทับเส้นสังฆาตินะครับ แล้วก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ การประสานมือแล้วครับการวาง รูปแบบของพุทธศิลป์ก็สวยงามครับ แล้วก็ก้มหน้าคล้ายๆกับหลวงพ่อแก้วนะครับ คล้ายๆกับหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ อันนี้นำมาเป็นโบนัส เป็นโบนัสให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนนะครับ ต้องขออภัยถ้าเกิดว่า ไม่ชัดหรือว่าอะไรนะครับ เนื้อก็มีความเก่า เดี๋ยวผมจะทำคลิปหลวงพ่อเงินยาวๆนะครับเป็นคลิปหลวงพ่อเงินที่ ยายวันสร้างนะครับเปรียบเทียบให้ดูพระรุ่นเก่ารุ่นใหม่ให้เพื่อนๆดูตำหนิ แต่ว่าคลิปนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ใครรู้จักก็แนะนำเม้น เข้ามาได้นะครับให้ความรู้กันนะครับ มีการจานยันไว้ด้วยนะครับ เนื้อจะเป็นเนื้อคล้ายๆกับ รุ่นของ พระกิ่งปวเรศนะครับการจันยันที่ฐานแบบนี้แล้วก็เนื้อที่มีลักษณะมันเงาแบบนี้นะครับ เพราะว่า รุ่นหลังๆมาผมก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ พุทธศิลป์แบบนี้ ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ